สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม Italian Brainrot กลายมาเป็น มาเทโนมาเทลนะครับจนกว่าจะถึงด่านสุดท้ายนะครับ เกมนี้ไม่มี EP นะเพราะผมจะเล่นตั้งแต่ตอนนี้ไปถึงด่านสุดท้ายเลย เฮ้ยบอมเบอร์ดี้โลโคดี้โลอย่ามาแย่งเราดิ
มาไหนพูดมาแต้วเลย
เอ้ยเฮ้ยบอมเบอร์ดี้โลโคดี้โลมันจะแย่งเราครับทุกคน เฮ้ย คน เคยเราเกือบจะได้ทาราเลโอทาราอาโบกาลิอาโบกาล่าแล้วครับ ไปทำลายส้ม ขอโทษครับ เฮ้ย มึน เฮ้ย เราจะทาราเลโอทาราลาโบกาลิอาโบกาลา โอเคถูกกัน เฮ้ย
Trallallero, trallallà.
ตาลาเลโอตาลาลา ไปทำลายส้มกัน ทำลายส้มจืบ จืบ จืบ มาดิ ก็มาดิครับสุดหล่อเป็นไรหล่อแบบมันปอไปปอฟันบุ เฮ้ยมีมาดิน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 ดุนนะดิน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 ดุนด้วย แต่จริงๆเกมนี้ผมเคยกลายร่างเป็นวาแต้วก็คือร่างตัวสุดท้ายนะครับ เนี่ยก็คือพวกเนี้ยที่มันเป็นเรนโบว์
มาแต้วเป็นยังไงมาแต้ว
เอาอีกแล้ว เดี๋ยว มันจะมี EP สุดท้ายอยู่นะ มันจะมี EP ที่2อยู่นะครับ EP ที่2คือ เก็บไอ้ เดี๋ยวผมพาไปดู แต่ผมยังเข้าไม่ได้ เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้เนี่ยที่มันเป็นประตูอะแต่ผมต้อง กลายร่างเป็นไอ้ตัวนั้น คุณแตงโมอะทุกคน รู้จักไหม ตอมรมรมรปกุมบลกาวตุ้งตุงละกุนตุง อิสมกุโล กบลกะโล เอ้ย เราต้องให้บอมบ์ดี้โลโคที่โลมาช่วยกัดส้มนิดนึงแล้วเราก็กัดต่อนะครับ บอมบ์ดี้โลโคที่โลมานี่หน่อยบอมบ์ดี้โลบอมบ์ดี้โล เฮ้ยเกมนี้นายพิมพ์สิฉันพิมพ์ไม่เป็น เฮ้ย อีมันดินดินดินดุน อย่ามาทำร้ายของเรา ไป แล้วเวลาทำร้ายส้มอย่างสบายใจ กินส้มอะไม่ใช่ทำร้ายส้ม ทำร้ายมันมันแปลว่าศัตรูที่เราต้องทำร้ายมัน ไอ้นี่แปลว่าส้ม ของกิน กินได้ ไม่ต้องต่อสู้หรอก ส้มมันไม่มีชีวิต เดี๋ยว กัดก่อนกัด น้ำอร่อยจริงนะ ฉันเริ่มจะอิ่มแล้วแต่ฉันไม่อยากกินเลยแต่แม่ฉันบังคับให้กินส้มเนี่ย มันดิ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 นดุนเนี่ย ไอ้นู่นน่ะ อือจืเอา โอ้ย หิวเลยอะ แต่ต้องกิน แม่มาดิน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 นู่นนู่นเฮ้ยชิมแพนซีนี่บานานี่เนี่ยเชียร์แวตเลสโกมันมาแล้วอะทุกคน เราต้องกินก่อน ตัวที่ชิมแพนซีนี่บานานี่นี่เชียร์แวตเลสโกมันจะมา
Bombardiro crocodilo.
โบมาจิโวโกโกจิโว ทำลายส้มกันเหมือนเดิม เฮ้ยแต่มันดิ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 นดุนมันจะมาแย่งเราอะ เฮ้ยชิมแพนซีเฮ้ยแม่บอกว่าให้กินส้ม อยากกินส้ม แต่ก็ไม่อยากกินส้มเลย ต่อไปเราจะได้ชิมแพนซี่นี่บานานี่นี่เชียวแวตเลสโกมาแล้ว แต่ผมขอกินส้มเหมือนอะไร ชุบแต่ผมก็ไม่อยากกินแหละฮะ ชิมแพนซี่นี่บานานี่นี่ เชียวแวตเลสโก ไปทำลายปื้อปฏิพิมพ์หลอกเล่นมาทำลายเห็ด จุ เห็ดสีขาวยังทุกคน แต่ผมจะทำลายจนกว่ามันจะหมด แล้วก็จะได้ชิมแพนซี่นี่บานานี่นี่เชียวแวตเลสโกมาแล้ว เชียวแวตเลสโกแปลว่ายีราฟาเชเลเชนะครับทุกคนไม่ใช่ชิมแพนซี่นี่บานานี่นี่เชียวแวตเลสโกไม่ใช่ ชิมแพนซี่นี่บานานี่นี่ว้าวว้าวว้าว มองกี้ยูจินมองกี้มองกี้ยูจิน ว้าว ชิมแพนซี่นี่โกโกซี่นี่ ว้าวว้าวว้าวมองกี้ยูจินโกโกซี่นี่โกโกซี่นี่โบกา ว้าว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 อรังกุเตียนานานาซีนี่ นี่นะครับมันจะร้องติดต่อกันแบบนี้เลย จะกินส้มจืบ จืบ เฮ้ย ว้าจะได้กินส้มมาเนี่ย เคยได้กินส้ม แต่ฉันคาลูกเจียมเอง ไอชิมแพนซี่นี่บาเนนี่นี่เชียวแวตเลสโกมันงงเลย เฮ้ยชิมแพน ชิมแพนนายออกไปเลยชิมแพน ฉันไม่รักนายแล้วอย่ามาอยู่ใกล้ฉัน เราจะได้ชิมแพนซี่นี่บานานี่นี่ว้าวว้าวว้าวมองกี้ยูจิมองกี้มองกี้ยูจิชิมแพนซี่นี่โกโกซี่นี่ว้าวว้าวว้าวแล้ว เราจะได้ชิมแพนซี่นี่บานานี่นี่เชียวแวตเลสโกและ
Chimpanzini bananini. Wow, wow,
จิ้งจอกอะเดี๋ยวนะอะไรนะ เดี๋ยว มันชื่อว่าอะไรนะ จิ้งจอก อะไรของมัน ชื่อมันเอ้ยในตัว <coughs> คนนี้อีกแหละ จะเอาเกมไหมเอาเกมขอให้มันเอาเกม แล้วเราต้องทำอะไรก่อน เอ้ยเปิดโจมตีอัตโนมัติ ผมเปิดโจมตีอัตโนมัติแล้วนะ เฮ้ยลิลล่ะเอลเฟตามีนะกวยอย่ามาแย่งเรา ขอร้องเถอะ ผมจะกินวอลนัทครับพี่ ถ้าพี่บิดมานี่ มีผมตายแน่นอน ไป ทุกคนวอลนัทโหดมาก มันจะตืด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 ผมแล้วนะ เฮ้ย ไอ้ลี่นี่แหละเอเลฟนมีนะกวยอ่ะ อิโซบาโลกโบชิบกะลาเกเล กุลาปกลา
อะไรลูก
ลีดีลา เนี่ยนี่ ไอ้ลี่เลยเอเลฟนมีนะกวยอ่ะ เจอไหม เกมนี้ไม่ตายด้วยนะครับ ปัตปิมเอสเปซิง ต่อ อีลี่ดีลาเลยล่ะมันไม่แย่งเราอีกแล้วอ่ะ คือผมเปิดโจมตีอัตโนมัติอยู่นี่หว่า อิลลี่ดีละเอเลฟานมีนากวย ลีดีลาออกไป ถ้าเขามาเดี๋ยวผมจะพิมพ์ ไปเลยในแชทว่าออกไป ส้มอะไร แต่เวลาลองชิมวอลนัทแล้ว เฮ้ยมาจิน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  ลีลีลาเอเลฟานเมียกวย ขอบคุณนะ แต่ลีลามันไปแล้วว่ามันไม่มาช่วยเราต่อ เกิดมาก็เปิดไปใจ อย่างนั้นทุกคน เปรเปรปตะปิม เดี๋ยวผมจะดูตัวตนของเปรเปรปตะปิมให้ดูนะครับ แต่เป็นตัวตนจริงนะ ถ้าไปผมไปอยู่ ตรงที่ไหนก็คือเปรเปรปตะปิมตัวจริงนะครับ ผมอยู่ตรงไหน นี่มันคือเบอร์เบอร์ปตะปิมตัวจริงตรงต้นไม้ ต้นไม้มันคือเบอร์เบอร์ปตะปิมตัวจริง สวยสวย ขาไก่ปตะปิมอัสซับสลิงเอชโอตพีโกสปโลปโลโกโลด นะครับลิลาเลฟานมีนะกล้วยอะ พูดเล่นให้หายบักไปเลย คาปูคาปูคากับชีโนอา เบอร์เบอร์ปัตตะปิมเบอร์เบอร์เบอร์ปัตตะปิม เบอร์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 ปัตตะปิม ที่สองนะ อืม อืม ยินยินยิน ปีปีปอปา ปีปีปอเป เนี่ยปีปีปอปา ปีปีปอเปอยู่ที่โลกสอง ทุกคนทุกคนทุก เกมนี้ก็มีหลาย EP นะครับทุกคน เปอเปอ ปะตะปิมเปอเปอเปอปะตะปิม เปอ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  มาลองดูว่าจะได้เท่าไหร่ ค่าวอลนัท นี่ล่ะ vs W ปะตะปิมเปอเปอปะตะปิม is not win ลีลา win แฮ่ โจมตีดิอีก ครึ่งตัดอัตโนมัติ เกิดอัตโนมัติ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ออกจากอัตโนมัติ มันไม่ให้ออกด้วยดู ดู มันก็ยังไม่ให้ออก ต่อต่อต่อ เฮ้ย ปีปีปอบปะปีปีปอบแปะมันฆ่าทุกตัวที่อยู่ในนี้ แล้วผมกลายเป็น ปีปีปอบปะ ปีปีปอบแปะนะครับ นะปีปีปอบปะ ปีปีปอบแปะ ดิลละเอเลฟแฟนตามีนะกลัวอย่าแล้วก็ ปีปีปอบปะปีปีปอบแปะ ก็จะเจอกัน EP 2นะครับ เฮ้ยปีปีปอบปะปีปีปอบแปะขอบคุณนะ พอกดอัตโนมัติมันก็ไม่รู้เรื่อง พอกดโจมตีปุ๊บมันยาก อะไรของมันเนี่ย โอ้ ปีปีปอปะปีปีปอแปะมันขึ้นไปได้ไง อ๋อมันทำแบบนี้ มา โจมตีกันก่อนนะฮะ เปรเปรปัตตปิมอัสมาสลิง เปรเปรปัตตปิม Tree shark orange ฮะ ตุงตุง อัมบาลบู Shark ทาราเล โมนิกา เบอร์ ดี เลยเลยโอเค เราก็จะได้ปี้ปี้ปอปะ ปี้ปี้ปอแปะหลอกเล่นเราก็จะได้ว่าจิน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 ดูเลยครับ ถ้าเราเข้ามันนัดตัวนี้เสร็จแล้วก็จะได้ว่าจิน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 แล้วครับ จึบจึบ จึบ จริงๆผมเคยกลายเป็น ลาวากาสตูนาสตูนี่แต่ก็คือตัวนี้แล้วนะครับ แล้วผมก็กลายเป็นไอยีราฟตัวนี้แล้วแต่ว่าผมดันมาเล่นเครื่องพ่อผมนะผมก็เลย พูดยังไม่ทันครับคำ อ่ะ ดูดิ ดูดิ เร็วๆดิจะฆ่าบึ้มบึ้มปัตตปิม เปอปัตตปิมจะตายแน่ เปอปัตตปิม มาเดี๋ยวนี้ เร็วๆจะฆ่า ปาตะปิมจะมีคนแย่ง พอเราไปเราก็จะได้ ลิลล่าเอเลแฟนนาเมียกวยอะไรนะครับ ปี๊บปี๊บออกไปปี๊บปี๊บออกไป เราอยากได้สัตว์เลี้ยงปาตะปิมแต่มันต้อง รอเวลาก่อนนะทุกคน มาหลบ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 ไททันหลบมาหลบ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  หลบ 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 หลบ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 จึ๊บ หลบโอเคไม่โดนไม่โดนไม่โดน มาดี ไป ทุบโคโคนัทต่อ คุณและผมกัน เลิกบล็อกคุณฮ่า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 ถ้าคุณชื่อเหมือนผมผมจะแกล้งคุณเพราะว่า ชื่อคิงมีคนเดียวที่อยู่บนโลกนี้ใช่ไหมพ่อ จื๊บ สู้กับปื้อปาตะปิมต่อ ทำลายโบนัสต่อ เงินผมไม่มี คนแหละ เสียงกล่อมพ่อตื้อตื้อ เสียงกล่อมพ่อคือแม่ เฮ้ย สปาสปา เราจะได้ ลิล่ะเลฟานเมียกวยาแล้วทุกคน มาดินนิน มาดิน เอปฏิปิม vs บดิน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 ดุดบดิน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 นุ่นข้าปฏิปิมมาดิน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 ดุนชนะ
stream เสร็จตอนไหนเนี่ย
ปีหน้าพ่อ
โอ้ยนานไปแล้ว
เอ้ย เราสู้กับปฏิปิม เพื่อให้ยีราฟกลัวว่าเราแข็งแรง ค่ะ ลิล่ะเอฟแฟนเมียกล้วยอะได้เลยอะในทีเดียว เอ้ยรอแป๊บนะครับทุกคน ทะละเลทะละละบุกลิบุกละ เว้ เฮ้ยลิล่ะลิเฟสเมียกล้วยอะมาแล้ว ลิล่ะเอเลฟนเมียกล้วย มาแล้ว ไม่ใช่อันนี้ ทุกวาระถ้าเป็นแรกๆ แต่ไป ตุ้ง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  ลิล่ะเอเลฟนเมียกล้วยอ๋อบอสลิล่ะเอเลฟนเมียกล้วย วินวิน อืมอืม อืม ตูดตูดตูด ตูด ลีดิเลล่ะ ลีดิล่ะบอสมิน โอเค เขาเกมมาใหม่เมื่อกี้เกมกระตุก มาไอ ตัวนี้ไม่เคยต่อสู้จนตาย อีกเป็ด แกเคยทำฉันไว้ วัว แกไม่ใช่ฆ่าอีกคนนี้ด้วย ถ้าผมถึงสัตว์ตัวต่อไปก็เจอกัน EP 2นะ โอเค ทุกคนอย่ามีถ้ามีใครมาแย่งพิมพ์มาบอกด้วยนะครับ โอเคเจอกัน EP หน้าดีกว่า วันนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับทุกคนว่าผมจะไปเล่นชีวิตจริงต่อแล้วครับ